สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีติดไฮดรอลิกนะครับ ติดไฮดรอลิกเบาะรถมอเตอร์ไซค์นี่ครับ ติดสองอันนะครับ ติดคู่ไปเลยนะครับ
No. Okay.
เพื่อความเด้งดึง ก็ 191
Okay. Yeah.
นี่มา test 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 นี่ปิดครับ ปิดครับ ปิด ปิดครับ ปิด ปิด แปรก เสร็จแล้วนะครับ เปิดนะครับ เปิดเบาะ โอ้ เด้งเลยครับ เด้งตึงตึงตึงเลยนะครับ โอ้โห แน่นอนครับ เด้งเลยครับ ป้าบ โอ้โห สุดยอดนะครับ นี่
Okay.
สุดยอด สุดยอด โอเคนะครับ จบคลิปการเจาะเบาะไฮดรอลิกเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ